เริ่มจากรางวัลขวัญใจกรรมการท่านแรก
และผู้ที่ได้รับรางวัลขวัญใจประชาชน ขวัญใจคณะกรรมการ และขวัญใจชาวนนทบุรีทุกคนค่ะ ปรบมือดังๆให้กับผู้เข้าแข่งขันหมายเลข หมายเลขอะไรดีคะ หมายเลข หมายเลขหนึ่งค่ะน้องข้าวหอมค่ะ
เชิญด้านหน้าเลยครับผมโอ้โห
เยี่ยมมาก ชุดก็สวย
น้องข้าวหอมนี่มาในบทเพลงกล่อมมดลูกซึ่งเป็นท่านแรกเลย
ร้องก็ดี ค่ะ
วันนี้รับไป สามพัน บาทนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ยินดีด้วยนะคะ และนี่คือความสามารถค่ะ ที่เราอยากจะสนับสนุนให้กับน้องๆเยาวชนในจังหวัดนนทบุรี ได้มีเวทีในการกล้าแสดงออกค่ะ ลำดับต่อไปกับผู้ที่ได้รับรางวัลขวัญใจประชาชน ขวัญใจคณะกรรมการ
คนที่สองรับเงินรางวัล สามพัน บาทได้แก่ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขหมายเลขห้าน้องสุวิญญา
ยินดีด้วยค่ะ โอ้โห คนนี้ก็ร้องร้องแหล่ได้ดีมากเลยนะ
แล้วก็อีก้อเข้ากรุง
อ่า ดีมากเลย
ส่วนเราสองคนบ้านนอกเข้ากรุง
ใช่แล้ว
ไป
จ้ะ
เล่นตัวเองวะ
จ้ะ นะคะ ยินดีด้วยค่ะ
ต้องบอกเลยว่าภูมิใจแทนชาวนนทบุรีมากๆเลยที่จัดงานดีๆอย่างนี้รวมถึงภูมิใจแทนผู้ฝึกสอนน้องๆด้วยนะการที่เราจะมาร้องเพลงอย่างเงี้ยต้องมีครูที่ดีด้วย
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องแล้วก็ลำดับต่อไปค่ะ
เอาละ
กับผู้ที่ได้รับรางวัลขวัญใจในลำดับที่สาม ลำดับสุดท้ายนะคะ ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลขสิบค่ะ
อัปเดตขวัญใจใครไม่รู้แหละแต่ขวัญใจครูแนตตี้และหนึ่งคนแน่นอน
ขวัญใจ
<laughs> คนเนี้ย
เออ แล้วเขาแบบจะมีเหมือนมีมุก มีการหยอดด้วยนะ นี
นึกว่าไม่ใช่น้องนึกว่าเป็นทอง
่ เออ
ทองหยอด
เออ
แม่
ยินดีด้วยค่ะ
เชื่อว่าเด็กคนนี้พูดเก่งแน่นอนอนาคตนะครับแล้วก็
อืมอนาคตไปไกล
ถูกต้องเลย
ถูกต้อง ขอบคุณค่ะ
เอาละช่วงเวลาตื่นเต้นกำลังจะมาแล้ว
มา มา
และแน่นอนท่านผอ.จะอยู่กับเรากับความตื่นเต้นนี้ใช่ไหมครับ
อืม
เอาละรางวัลต่อไปคือรองชนะเลิศอันดับสองหรือที่สามนี่เอง
ค่ะ
เงินรางวัล ห้าพัน บาทซึ่งผู้ที่ได้รางวัลนี้ได้แก่
หมายเลขอะไรดีคะ ส่งสัญญาณได้ค่ะ หมายเลขอะไรคะ โอ้โห มีหลายเบอร์มาก
ชูกันมาเยอะแยะเลย
ชูกันมาเยอะแยะ
แต่ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่หมายเลข เก้าน้องสิริการ
เย้ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
กับโรงแรมใจ โอ้โห
มาขับกล่อมบทเพลงที่คุณแม่ชอบด้วย
ถูกต้อง
แล้วก็เสียงดีมากเลยนะ
โหดร้ายจริงๆทำไมถึงหยิ่งพยองเอ
อือหื อ อือหือวู
อ เอาแหละรองส้องไปในวันนี้รับ ห้าพัน บาทแต่แน่นอนเหนือนอกเหนือจากเงินรางวัลที่ได้แล้วคือคำคอมเมนต์ที่ดีจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเลยนะครับ
ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
เอาละครับคุณหลุย
มาค่ะ ตอนนี้นะคะกับ การเข้าสู่ช่วงของการบีบหัวใจ ว่า หมายเลขใดต่อไปนี้ จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งพร้อมทั้งกับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทค่ะ สำหรับหมายเลข ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ หมายเลขอะไรดีคะ ดังๆค่ะ หมายเลขอะไรดีคะ โอ้โห หลายเบอร์มาก และผู้ที่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่หมายเลข หมายเลข หมายเลขสองค่ะ
น้องออนิชา
ยินดีด้วยค่ะ
ออนิชาชิวปรีชามาในบทเพลงจูบแล้วลา
ยินดีด้วยนะคะ แล้วด้านล่างคือมติเอกฉันท์มากๆ โอ้โห สุดยอด ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้ง เอาละค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นการประกาศหมายเลขที่บีบหัวใจที่สุด ลุ้นระทึกหัวใจมากที่สุดค่ะ
ผมก็ตื่นเต้นแทนน้องๆด้านล่างขอเสียงหน่อยแล้ว
อืม
โอ้โหเอาละ
เชียร์หมายเลขไหนกันคะ หมายเลขไหนคะ โอ้โห
ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดร้องเพลงเยาวชนลูกทุ่งดาวรุ่งเสียงทองขวัญใจ ครองพระพิมลได้แก่
ได้แก่
ผู้ชนะเลิศได้แก่หมายเลข หมายเลข หมายเลขสี่ครับน้องยุ้ย พี่เชีย พัฒน์วัฒนาจิรวัฒน์น้องยุ้ยกับเพลงคนปลอมโลก
เยี่ยมยอดมากๆค่ะ สุดยอดมากๆและนี่คือ The Winner ในปีนี้ขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งค่ะ
สุดยอดเลย
และนี่คือผู้ชนะเลิศกับการประกวดร้องเพลงเยาวชนลูกทุ่งดาวรุ่งเสียงทองค้นหาดาวดวงใหม่ขวัญใจคลองพระพิมาน
ว้าว สุดยอด เอาละ
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปรวมกันด้วย
ถูกต้องช่วงเวลานี้ขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านนะครับครู